บิงซูมะม่วงที่ Nina ทำเอง ทำบิงซูง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่อง ที่เกาหลีบิงซูมะม่วงแอปเปิ้ลในโรงแรมราคา สองพัน บาท แพงมาก เพราะเกาหลีปลูกมะม่วงไม่ได้เลย แพงสุดๆ แต่ Nina อยู่ไทยกินมะม่วงทุกวัน ฟินมาก หั่นมะม่วงค่ะ ส่วนที่ติดเมล็ดใช้ไม่ได้ เข้าปากไปแล้ว หั่นเฉียงเฉียงจัดจัดจานสวย ทุบเบสน้ำแข็งที่แช่ไว้ด้วยจากส้มตำ ตักใส่จานแล้ววางมะม่วงให้สวยงาม ตักไอศกรีมวานิลลาวางด้านบน พร้อมกินสวยมาก
밑에 있는 빙수부터.
ลองชิมนมแข็งก่อน อืม คล้ายกันเลย กินกับมะม่วงหวานหวาน อร่อยมาก โอ้ย เย็นมาก
아, 쉬어.
Nina ชอบหวานเลย ต้มนมข้นหวานเพิ่ม ลองทำกันดูนะคะ อร่อยสุดๆ。